เว้ย หมี หมี เหมย เหมย หมี เหมยหมีเหมยเหมย เหมยตากินข้าวติไหม เหมย เอาพี่
ข้าวให้หมา
มาเร็ว อามีอาเหมยรอกินข้าว เอาเร็ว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 ลุก ลุก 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 เอามา อาหมี เต้นอีกคนกันไหนก็เบิ่งดีเถอะ เอาหมี หมี หมีเหมย เหมย เหมย หมีหมี หมี หมี เหมย เหมย หมี เออ เหมยเหมยเร็วเร็วเร็วเหมยเร็วมาพี่ หมี หมี หมีหมี หมี หมี กินข้าวอย่างอร่อยอร่อย ได้ข้าวคนละเต็มชาม จะกินหมดไหมนะ สถานที่น้องๆเขาอยู่นะคะ ก็ถือว่ามีความร่มรื่นดีนะคะ แน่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  ญาติคู่กันเฝ้ากิน ดอกไม้ตามริมรั้วนะคะแม่ชีปลูกไว้ สำหรับดอกไม้ที่น้องๆสามเณรช่วยปลูกนะคะ สงสัยแม่ชีต้องปลูกใหม่นะคะเพราะว่าหลังจากวันที่ปลูกเสร็จปุ๊บฝนตกมาน้ำ เซาะหนีหมดเลย ดอกไม้ไหลไปกับน้ำเลยนะคะ ต้องปลูกใหม่นะคะ ลมที่นี่เย็นนะคะ พัดใบสนเสียงใบสนนะคะ เหมือนลมทะเลเลย อยู่ที่นี่กินข้าวอิ่มนอนหลับสบายดีนะคะสำหรับอาหมีอาเหมย ท่านผู้ชมทางบ้านก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะคะ เพราะว่าการได้ช่วยน้องออกมาจากป่านี้ก็ถือว่าน้องปลอดภัยแล้ว แน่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 อย่าเฮาอย่าคู่กัน เหมย อาเหมยนี่ชอบ ขู่อาหมีเลย กินข้าวไม่อิ่มก็จะมาแย่งเขา เหมย เหมย นั่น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  นั่นนิสัยบ่ดีแล้วญาติเขากิน ของเจ้าของเบิดแล้ว กินของตัวเองหมดแล้วไม่อิ่มก็มาขู่เขากินนะคะอาเหมย นิสัยเกเรแล้ว อามีก็จะ เชื่องช้าหน่อย เหมือนตอนที่ออกจากป่ามาแรกๆนะคะอามีก็จะเป็น เชื่องเชื่อง แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าน้องหมาก็โตขึ้น ก็ไม่รู้ว่าอีกสักประมาณเดือนไหนดีจะพาไปทำหมันนะคะ ออกจากป่ามาน่าจะประมาณปลายเดือนเมษาถ้าจำไม่ผิด ไม่งั้นก็ต้นเดือนพฤษภา อีกสักประมาณ2 เดือนนี้มันพอที่จะไปทำหมันได้แล้วหรือยังนะคะแม่ชีก็ไม่แน่ใจ 2-3 เดือนข้างหน้า เพราะว่าตอนที่ออกจากป่ามาก็ไม่รู้ว่าน้องหมาเขาอายุกี่เดือนแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มาอยู่กับแม่ชีก็ประมาณเดือนกว่า คงจะอิ่มแล้ว แล้วแม่ชีจะเก็บถ้วยเก็บชามไปล้าง เออ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm.
มีไหมนอนลงเร็ว